สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เรามาเริ่มกันที่ว่าที่ร้อยตรีธนุนำทีมคาราวาน อาชีวะช่วยประชาชน ลงพื้นที่ช่วยสำรวจและซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆของประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา รักษาราชการเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ลงพื้นที่บ้านพลับ หมู่สาม ตำบลสแก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครัวเรือน โดยวิทยาลัยการอาชีพสตึก นำทีมคาราวาน อาชีวะช่วยประชาชน ประกอบด้วยนักศึกษา สาขาอิเล็กทรอนิกส์ และสาขาช่างไฟฟ้ากำลัง ลงพื้นที่ช่วยสำรวจและซ่อมแซมอุปกรณ์ ในโอกาสนี้ได้มอบถุงน้ำใจ ให้นักศึกษาที่บ้านได้รับผลกระทบจากอุทกภัย จำนวน สี่สิบสอง ราย ด้านว่าที่ร้อยตรีธนุได้กล่าวว่า ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มีความห่วงใยประชาชนที่ประสบอุทกภัยทั่วประเทศ และได้มีการสั่งการมายังกระทรวงศึกษาธิการ โดยนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบหมายภารกิจให้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ดำเนินการช่วยเหลือประชาชน ซึ่งอาชีวศึกษาก็ได้ตั้งศูนย์อาชีวะช่วยประชาชนขึ้นมาที่กระทรวงศึกษาธิการ และได้มอบหมายให้อาชีวศึกษาจังหวัดทุกจังหวัดตั้งศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน โดยออกไปสำรวจพื้นที่ต่างๆ ซึ่งช่วงน้ำท่วมได้นำนักศึกษาออกช่วยขนย้าย อพยพสิ่งของ และประชาชนไปอยู่ในพื้นที่สูง ให้มีความปลอดภัย บางจังหวัดเปิดให้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี ซึ่งมีพื้นที่สูงเป็นที่พักพิงของสัตว์เลี้ยง ในขณะเดียวกัน อาชีวศึกษา มีนักศึกษาที่มีความรู้ ความสามารถด้านช่างอุปกรณ์ไฟฟ้า เพื่อดำเนินการซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่ชำรุดเสียหายของประชาชน และหลังจากน้ำลดแล้ว ก็จะขอให้อาชีวศึกษาจังหวัดแต่ละที่ จะได้เข้าไปสำรวจบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหาย ว่ามีอะไรบ้าง เช่น บ้านพัง ระบบไฟฟ้า ประปา ชำรุดเสียหาย เราก็จะให้นักศึกษาอาชีวะออกไปช่วยซ่อม ช่วยสร้าง ช่วยฟื้นฟูให้อีกครั้ง